โอ้เอา ดันตูดครับ ปล่อยตัวนี่ลงเลยครับ โอ้โห โหดจริงๆ สีประโคนชัยก่อช่างนะครับ สิบล้อ จากบริษัทสีประโคนชัยก่อสร้างครับ พอพอพี่พอ เอาสองคันไหม คันเดียวไม่น่าขึ้นเอาสองคันเลย พี่พี่ ดันคันเดียวมันไม่เล้าใจมันต้องดันสองคัน <laughs> มาเมื่อเช้าใช่ไหมพี่ มากี่คันสิบล้อ หกคัน จากประโคนชัยใช่ไหม โอ้ ฮะ ขอจากบ้านกวด นี่เที่ยวเที่ยวเที่ยวแรกหรือเที่ยวไหนเนี่ย เที่ยวสองเที่ยวแรกติดไหม เที่ยวแรกไม่ติดเที่ยวสองไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ มาแล้ว พี่โม่กับพี่สารนี่ครับจะประสานพลังเอารถสิบล้อขึ้น เที่ยวต่อไปก็ไม่แน่นะ <laughs> สิบล้อโปรเฟีย สีประโคนชัยก่อสร้างครับ มาหกคันครับ ล่วงไปแล้วหนึ่ง ภารกิจปิดอ่างแตก ซูมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ รวมพลังกับซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ อ้าวทำไมพี่โม่ไปไกลแล้ว อ๋อนึกว่าจะดันสองคัน เอาลองคันเดียวดู ถ้าคันเดียวไม่ขึ้น สองคันแน่นอน พอพอพี่ สองสอง เอาดินออกครับ ต้องเอาดินออกก่อน ว่าจะเข้าไปดู ข้างในนะครับจุดที่ เขากำลังปฏิบัติการปิดอ่างอยู่ตอนนี้ ยังไม่ทันได้เข้าไปนะครับมาดูบ่อดินก่อนบ่อดินโหดเหลือเกิน มีชุดวิ่งดินชุดวิ่งหิน ชุดวิ่งดินนี้ก็จะมีสิบล้อของกรมชลแล้วก็ รถบรรทุกของ อ่าเอกชนเนี่ยครับ รถบรรทุกของผู้รับเหมานะครับมาร่วม ปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วย เอาดินออก เนี่ยมิดเลยครับ มิดล้อเลย รถแมคโครยืนยังน่วมเลยครับ อ้าวพี่เตรียมตัว อ้าวเอาไปพี่ <laughs> ดันหลายรอบแล้ว เอาเฮ้ย ว้าวว้าวว้าว มันต้องดันสองคันนะเพราะว่าเนี่ย นั่นครับ และแล้วก็สองคันจริงๆครับ พามา สองคัน ดันสองคัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกพี่เดี๋ยว รอก่อนรอก่อน โอ้ไปแล้วครับ ขึ้นได้แล้ว ปลอดภัย เดี๋ยวค่อยไปใส่ดินใหม่ โอเคครับพักกันก่อนครับสวัสดีครับ